สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถคันเข้าใหม่อีกคันนึงครับ เป็น Ford Ranger XLT นะครับปี 2013 ครับ ราคาออกห้างตัวนี้อยู่ที่ 719,000 บาทนะครับ นี่นะครับเป็น Ford Ranger นะครับปี 2013 จดทะเบียนเดือนตุลา 2013 นะครับคศ 13 ด้วยนะครับปีผลิตแล้วก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Ford Ranger ตัวนี้ครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับตัว Hi-Rider คือตัว XLT และ XLS นะครับ ตัวนี้จะเป็น XLT ตัวท็อปครับ แรงม้าตัวนี้จะต่างกันนะครับแรงม้า XLT จะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตรส่วนถ้าเป็น XLS รุ่นรองกว่านี้นะครับแรงม้าจะอยู่เพียงแค่ 125 แรงม้าครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบแปรผันด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับออกป้ายแดงมาเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเท่าไหร่เป๊ะๆกันแน่ครับคันนี้ถือว่าเป็นรถสวยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับว่าสภาพสีภายนอกเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากฝากระโปรงสีที่ฝาโปรงเลยครับ นี่ครับ ผิวบางเดิมนะครับ สีสวยครับ ไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ มาส่วนของแก้มขวานะครับ แก้มฝาสวยงามครับ ผิวบางครับ ไม่ได้ผ่านการชนมานะครับสีโป๊ไม่มีนะครับ มาดูของประตูด้านขวานะครับ นี่ครับ ผิวสวยงามครับบางทุกชิ้นทุกจุดนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้าง นี่นะครับ ส่วนผิวด้านแคป บางเหมือนกันครับผมแล้วก็มีบันไดสำหรับขึ้นครับให้สะดวกสบายนะครับเวลาขึ้น ส่วนกระบะ ด้านขวานะครับนี่ครับผิวก็บางครับ ใสครับ แม็กนะครับล้อแม็กจะเป็นขอบ17นะครับ สวมใส่ด้วยยาง265 65 17นะครับยางคันนี้ก็สภาพยังใหม่อยู่นะครับยังใช้ได้อีกนานนะครับ Bridgestone ครับผม นี่ครับ มาดูในส่วนด้านท้ายนะครับ จานท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น XLT นะครับนี่ครับ ติดอยู่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เดิมครับบางๆครับมีกันชนหลังมาจากโรงงานให้พร้อมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับผิวบาง สวยงามครับ ไม่มีรอยอะไรครับ ส่วนแคปด้านขวาด้านซ้ายครับ นี่ครับ บางเหมือนกันครับ ประตูด้านซ้ายบางสวยงามครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ บางทั้งคันครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันว่ามีโดนมีทำสีอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่าไปครับไปชมกันเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนั่นก็คือเราต้องดูว่ารถคันที่เราจะซื้อนั้นมีชนมีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำอะไรมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะสอนกันดูให้ครับ ดูไปกับคันนี้เลยนะครับ เริ่มแรกเราเปิดฝากระโปรงมาเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยเราดูคานหน้าก่อนเลยครับเพราะคานหน้าคือสิ่งสำคัญมากครับถ้ารถชนหน้ามาเนี่ย รูแบบนี้นะครับมันจะไม่กลมแบบนี้นะครับ ซูมเห็นไหมครับ รูจะไม่กลมนี้ครับจะมีรอยทำสีบ้างอาจจะมีสีโป๊ติดหรือรูมันจะไม่กลมไม่เนียนไม่คมแบบนี้ครับเนี่ยครับ ถ้าเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับจะกลมๆนะครับแล้วก็ดูรอยจากโรงงานรอยปั๊มตาภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ครับว่ามันยังอยู่ครบไหม มีรอยโป๊ปิดไปหรือเปล่านะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยคือถือว่าเดิมๆมากครับเนี่ยครับ แล้วก็ดูแก้มครับ ดูแก้มฝั่งนี้ครับมันจะมีน็อต ยึดแก้มตรงนี้ครับดูว่า น็อตตรงแก้มเนี่ยมีรอยถอดหรือเปล่าถ้าเกิดมีรอยถอดก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าคันนั้นอาจจะเคยทำสีมาหรืออาจเฉี่ยวชนมาบ้างเพื่อถอดแก้มไปทำอะไรแบบหรือเปลี่ยนแก้มมาประมาณนี้ครับเนี่ยครับดูรอยน็อตนะครับ แล้วก็ดูเนี่ยครับนี่ก็สำคัญนะครับอันนี้คือรอยเดิมๆครับรอยปั๊มมาจากโรงงานครับปั๊มคำว่า Ford ในวงกลมรีๆเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยครับ ถ้าทำสีมายังไงรอยนี้ก็จะไม่เนียนครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูน็อต ทุกตัวครับ ว่ายังคม มีรอยถอดหรือเปล่าเดิมๆแบบนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับนี่นะครับ แล้วก็ดูน็อตฝากระโปรง ว่ามีรอยถอดหรือไม่ เนี่ยครับ เราต้องเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่มีรอย นี่ครับ แล้วก็ไล่ดูเลยครับอย่างคันนี้ครับคันนี้เดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วมาดูคันหน้าฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่มาดูนี่ รูกลมนะครับดูความกลม ของคันหน้าครับเนี่ยสีเดิมๆครับจะมีรอยปั๊มไม่ทำสีแบบนี้นะครับ ส่วนแก้มก็จะมีนี่ครับเรารอยถอดมีหรือเปล่า แล้วก็มาดูในส่วนของ สีภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ สำคัญไม่แพ้กันครับนี่ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ครับถ่ายนะครับดูว่ามีรอยไหมถ้าเกิดรถคันนี้ชนมารูกลมๆแบบนี้ในห้องเครื่องเนี้ย จะมีรอยทำรูจะไม่กลมไม่เนียนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูฝากระโปรงต่อนี่ก็ส่วนสำคัญนี่คือซีลฝากระโปรงจากโรงงานครับ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับเราลองเอาเล็บจิกลงไปคือจะนุ่มมือไม่นุ่มมากนะครับไม่แข็งมากจนเกินไปถ้านุ่มเกินไปก็จะเป็นซิลิโคนที่ช่างอาจจะแปะมาแทนซีลจากโรงงานเนี่ยครับ ดูซีลให้มีให้ครบนะครับ ซีลเนี่ยครับ ให้ยาวแล้วก็ดูเหมือนเดิมครับรอยปั๊มมาจากโรงงานยังอยู่ไหม เดิมไหมนี่ครับ รอยสปอร์ตรอยอาร์ตนี่นะครับก็ดูครับให้มันคมสวยงาม อย่างคันนี้คือถือว่าเดิมครับไม่ได้ทำสีอะไรเดิมบางๆนี่นะครับ คมสวยงามชัดเจนครับ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ครับมีรอยแกะมีรอยถอดสภาพเป็นยังไงบ้างโทรมหรือเปล่าคันนี้ก็ถือว่าสวยครับ ผ้าได้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างประตูกันต่อครับต่อไปเราก็มาดูโครงสร้างประตูกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงคันนี้ เปิดประตูมานะครับนี่ครับ คันนี้จะเปิดแคปได้นะครับ การดูประตูนะครับว่าชนมาหรือเปล่ายังไงแล้วก็เริ่มจากง่ายๆเลยครับเราดึงยางนี่ดูเลยครับ อย่างคันนี้เป็นต้นนะครับ กล้องมันเดี๋ยวมืด รอยสปอร์ตรอยอาร์ตเนี่ยครับดูเป็นอาร์ตครับว่า มีรอยทำสีมาหรือเปล่า รอยอาร์ตรอยสปอร์ตเนี่ยครับอยู่ครบไหมทุกเม็ดไหม เรียงสวยงามหรือเปล่านะครับเนี่ยสำคัญมากเลยครับ ถ้าเราที่ชนด้านข้างมาหรือพลิกข้างมานะครับรอยอาร์ตนี้อาจจะไม่อยู่หรืออาจจะอยู่แต่คือจะมีสีติด คือจะไม่คมจะไม่ลึกแบบนี้ครับ เนี่ยครับสังเกตดูเลยครับคันนี้ก็เดิมๆนะครับนี่ครับดูให้ทั่วเลยครับ แกะดูครับ นี่ครับ คันนี้อยู่ครบสวยงามครับ แล้วก็ดู น็อต แคปนะครับน็อตยึดประตูแคป ว่ามีรอยถอดหรือเปล่าถ้ารถเดิมๆยังไงก็ไม่มีอยู่แล้วเขาคงจะไม่มีใครมาถอดแล้วเล่นกันหรอกครับ คือรถต้องมีอุบัติเหตุเท่านั้นแหละครับถึงจะถอดน็อตแคปออก นี่ครับคันนี้น็อตถือว่าเดิมครับไม่มีรอยถอดครับสวยๆใสๆเลยครับ ชัดไหมครับ แล้วก็ดูด้านล่างมั้งครับ ดูด้านล่างนี่นะครับไม่มีรอยถอดนะครับ แล้วก็ดูสติกเกอร์เพจครับผมดูว่าเลขตัวนี้มันตรงกับเลขแชสซีหรือเปล่านี่นะครับ จะต้องตรงกันนะครับถ้าไม่ตรงกันนี่แสดงว่า อาจจะสวมครอบกระดองมานะครับก็ ดูไว้ระวังไว้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ซีลประตูตรงนี้นะครับก็เหมือนซีลฝากระโปรงนะครับ ดูรอยครับว่าซีลสวยงาม เสมอกันหรือเปล่านะครับดู สติกเกอร์นี่ครับอยู่ครบไหมสี สติกเกอร์อยู่บนสีหรือเปล่าไม่ใช่ว่า มีรอยสีแลบออกมาจากสติกเกอร์นี่แสดงว่าทำสีมานะครับอันนี้ถือว่าเดิมมากครับไม่มีทำนะครับ นะครับเดี๋ยวลองไปดูประตูด้านซ้ายกันบ้าง ครับก็ประตูด้านซ้ายครับก็ดูเหมือนด้านขวาครับ ก็ดึงขอบยางดูเลยครับนี่ครับคันนี้นะครับคันนี้เดิมครับนี่ครับรอยอาร์ตสวยครับไม่มีชนนะครับ เดิมหมด ดูนี่เลยครับน็อตประตูฝั่งซ้ายสวยงามครับไม่มีรอยถอด เดิมหมดนะครับทุกจุด มาดูซีนฝั่งนี้บ้าง ย้อนแสงว่า นี่นะครับ ซีล เหมือนเดิมครับ อยู่ครบครับเนียนสวยงามครับ เวลาดูก็ดูไล่นะครับดูไล่เนี่ยข้างบนนะครับยันขอบล่างด้านใต้เลยนะครับเพราะซีลจะอยู่ครบ ว่ามันอยู่ครบบางทีรถอาจจะโดนด้านล่างมาซีลก็จะหายไปเราก็ดูครับว่ามันอยู่ครบแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยครับคันนี้อยู่ครบนะครับ สวยงาม ครับแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านล่างช่วงล่างกันบ้างนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงอ่ะเชิญเลยครับ เริ่มจากนู่นหัวเจสซีเลยครับ หัวเจสซีด้านล่างถ่ายไปด้านในเลยครับ จะดูว่าชนหรือเปล่ามีรอยเชื่อมหรือไม่ เดิมๆครับไม่มีรอยเชื่อมครับดูแล้วก็ดูที่หัวเจสซีด้านหน้านะครับ ต้องไม่ทราบว่าถึงหรือเปล่า มุดไปเลยครับ ให้เห็นหัวเจสซีเลยเห็นไหม ครับหัวเจสซีต้องเดิมๆแบบนี้ครับ ถึงรถไม่ชนนะครับ นี่ครับมาแล้วถ่ายไล่ดูชัสซีครับ ซื้อรถก็พยายามดูครับอย่าให้ข้างล่างเป็นสนิมมากนะครับ ถ้ารถมีสนิมมากอาจจะมีน้ำเค็มโดนน้ำเค็มมาเยอะ ก็ไม่ดีครับอยู่ต่อไปครับสนิมก็จะขึ้นเอาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ป้องกัน เพิ่มเติม นี่ครับ ดูในส่วนของเลขตัวถังนะครับอยู่นี่นะครับ คมชัดสวยงามครับไม่มีรอยสนิมนะครับ ถ่ายคร่าวๆกว้างๆเลยครับ นี่ก็และนี่ก็คือชัสซีในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ครับเหล็กสวยงามครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมครับ คันนี้ช่วงล่างถือว่าโอเคแจ๋วมากครับ อันนี้ก็จะเป็น ชัสซีด้านหลังนะครับ ช่วงล่างนะครับ สวยงามครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับเดิมๆเลยครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงเชิญเลยครับ สตาร์ทเครื่องเลยครับ เร่งเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งยาวเลยครับ เร่งคาเลย เสียง คันนี้โอเคเลยนะครับ เสียงเดินเรียบนุ่มครับไม่มีเสียงการ เสียดสีของโลหะอะไรนะครับไม่มีการเคกของอะไรนะครับ เสียงดีครับเดี๋ยวเราไปดู ควันดำกันบ้างครับว่ามีหรือเปล่า เร่งเลยเร่งเลย ถ่ายท่อหน่อยถ่ายท่อหน่อย เร่งแรงๆเลยครับ เนี่ยนะครับควันดำไม่มีนะครับเครื่องยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ พอ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันบ้างนะครับ ครับมันในส่วนของภายในนะครับมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 135,049 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่พับกระจกไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัว XLS จะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะตัว XLT นะครับตัวพับกระจกไฟฟ้าเนี่ยครับที่แตกต่างกันพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นตัวนี้ตัวท็อปจะหุ้มหนังนะครับถ้าเป็น XLS จะไม่หุ้มครับจะเป็นพวงมาลัยพลาสติกพวงมาลัยยางครับนี่ครับ หนังสวยงามครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมี เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะสามารถ บลูทูธได้หรือเปล่า อันนี้บลูทูธไม่ได้นะครับ CD Radio นะครับ อ๋อบลูทูธได้ครับสามารถโทรศัพท์ได้นะครับต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบหมุนนะครับใช้งานง่ายดูแลง่ายครับ ส่วนของความปลอดภัยก็จะมีแอร์แบ็กคู่นะครับ คู่หน้าให้1คู่นะครับ แล้วก็ส่วนหลังคานี่ก็จะมี ช่องเก็บแว่นตานะครับไม่ทราบเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ช่องเก็บแว่นตานะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังครับ เบาะหนังด้ายแดงครับ ครับคันนี้กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับกดทีเดียวครับ กดทีเดียวเป็น automatic นะครับ ขึ้นทีเดียวลงทีเดียวครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ปกตินะครับ2บาน คันนี้ก็จะ XLT นะครับจะมีตัวพิเศษก็คือกระจกสามารถพับได้นะครับกดทีเดียวนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายครับ ไปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูไปลองขับกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้ขับเครื่องยนต์ช่วงล่างจะเป็นยังไงบ้างไปครับเดี๋ยวเราลองไปขับกันดูครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ มีเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ น้ำมันก็ใกล้จะหมดครับคันนี้ คลัตช์นุ่มครับเข้าเกียร์ง่ายนะครับ ช่วงล่าง Ford นี่ถือว่ารถที่เกาะถนน มากที่สุดในบรรดารถกระบะด้วยกันเลยนะครับ และขึ้นนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากครับ ให้อัตราเร่งดี และประหยัดน้ำมัน พวงมาลัยถือว่าคมครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปครับกำลังดีครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ เก็บเสียงได้ดีครับเสียงภายนอกไม่ค่อยเล็ดลอดออกมาเท่าไหร่ นี่ครับ ช่วงล่างดีนะครับขึ้นเนินลูกระนาดก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับไม่มีกอกแกกนะครับ เข้าโค้งดีเลยครับ เกียร์เข้าง่ายครับ อัตราเร่งถือว่าออกตัวดีมากนะครับ สนใจยังไงมาลองขับดูก่อนได้นะครับ ยินดีให้ลองเลยครับคันนี้ เกียร์ถอยหลังตัวนี้ครับก็จะดึงขึ้นนี้นะครับ ดึงขึ้นแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ เพราะคันนี้จะมี6เกียร์นะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ แอร์เบอร์ 4นี่แรงมากครับ ครับผมสำหรับ Ford Ranger XLT คันนี้นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ รับพิเศษเฉพาะผู้ที่ดูมาจาก YouTube นะครับ เข้ามาเราจะมีแถมน้ำมัน ให้เต็มถังนะครับ ก่อนออก แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 90 วันนะครับ มีปัญหาอะไรลากฟรีนะครับ บริการฟรีนะครับ ดูแลให้ฟรีนะครับ 90 วันครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ มาดูรถได้ที่ เต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับ อยู่ใกล้สำเพ็ง2ครับ ถนนกาลปะพฤกษ์ครับ มาไม่ถูกโทรมาได้เลยครับ ทางเรายินดีบอกเส้นทาง หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรายินดี วิดีโอคอลให้ดูนะครับ มีคนไปวิ่งไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ครับ ส่งรถให้ทั่วประเทศครับผม ไม่ต้องห่วงครับ คิดถึงรถบ้าน คิดถึงวิทยานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Like กด share กด subscribe ด้วยนะครับ ทางเรายินดีให้บริการทุกคนนะครับ คิดถึงรถบ้าน คิดถึงวิทยาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com